ดูดวงคนเกิดราศีธนู ดวงดุดวงแรงกล้าได้กล้าเสียเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา โชคชะตารับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งเอมโรนะครับผมท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชคพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนา อย่างก้าวกระโดดเงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จตกตำแหน่งครอบครัวเราผมจะทำอะไรก็ราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผมข่าวดีบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านจะได้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายถึงเวลาแห่งความสุขของท่านแล้ว ท่านจะทำอะไรจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะครับดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดีครับ The Fool เกิดขึ้นในโชคชะตามีคนคอยประจบประแจงเรียกแข้งเลียขาเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษชะตาชีวิตรับทรัพย์ ครับผมปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ต้องรับทรัพย์รับโอกาสทองเข้ามาเต็มไปหมด นะผมจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นงอเป็นทองไปหมดในโชคชะตาเพราะฉะนั้นข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาจะทำอะไรก็เกิดความแช่มชื่น นะผมการแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มอัศวินขี่ม้าขาวถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มารโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา ครับจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา จะทำอะไรก็มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังชาลอตเกิดขึ้นในโชคชะตานั้นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่แล้วครับผมคู่ครองของท่านตกตำแหน่งอะไรตกตำแหน่งนำพาซึ่งโชคลาภโอกาสทองคนอายุน้อยกว่านำสิ่งดีๆเข้ามาให้ก็แปลว่าอะไรแปลว่าเขาจะแนะนำเรื่องดีๆเขาบอกกล่าวเรื่องดีๆรับพลิกแพลงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตลอดเวลา นะครับผมการที่ท่านตกตำแหน่ง The Lover นะครับผมไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันโสมนัสนะครับผมดวงชะตาตกตำแหน่งอะไรนะครับผมก็คือว่าไปไหนมีเกณฑ์ชะตาที่จะมีคู่ครับได้พบคนรักนะครับผมในโชคชะตาของท่าน นะครับผมท่านอาจจะได้เจอกับใครบางคนแล้วเข้ามาบอกรักบอกกล่าวเล่าสิบถึงเรื่องราวต่างๆท่านควรที่จะต้องเปิดรับเขา เพราะว่าการเปิดรับในครั้งนี้จะส่งผลให้ท่านนะครับผมนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จร่ำรวยรับทรัพย์รวยโชคพลิกเปลี่ยนแปรผันแต่ว่าขอทำนายว่า ท่านและเขาอาจจะต้องโดนบีบบังคับโดยที่ตรงไปข้างหน้าซ้ายสามดาวขวาสามดาวมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือก ครับผมเพราะฉะนั้นการทำอะไรบางอย่างไม่มีคำว่าบังเอิญในโลกนี้มันถูกกำหนดเอาไว้หมดแล้วแต่เราก็สามารถพลิกชะตาชีวิตจากร้ายกลายเป็นดีด้วยดวงชะตาของท่านเองก็คือการกระทำ ครับผมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านอาจจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดครับผมเพราะว่าดวงชะตาตกตำแหน่งเจ็ดถ้วยบ่งบอกได้เลยว่าจะได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพ ครับใครบางคนที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาของท่านต้องเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งไฮพิเทค ครับผมอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงเตรียมตัวได้เลยว่าอดทนอดกลั้น กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันรายได้จะสูงเป็นพิเศษ จะทำอะไรจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่านได้ตกตำแหน่งนั่งบนบัลลังก์เป็นเศรษฐี ครับผมจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคตกตำแหน่งต้องขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นถึงจะถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ นะผมท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้โอกาสทองได้จังหวะที่ดีบังเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผมตกตำแหน่งเทวดาตามติดเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคโชคชะตา The World นะครับดวงแก้วมณีส่งผลมาแล้ว ส่งถึงท่านแล้วท่านควรที่จะต้องเปิดรับอย่าน้ำเต็มแก้วเด็ดขาด ครับผมการที่ท่านจะทำอะไรนะครับผมในช่วงชะตาช่วงนี้จิตใจด้วยความอ่อนโยนนับนะครับผมจะได้ส่งมอบอะไรบางอย่างจากใครบางคน ขอทำนายว่าท่านจะได้รับโอกาสทองจังหวะดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ จะมีคนเมตตาเอ็นดูส่งมอบให้แก่ท่านนะครับทำให้ท่านรู้สึกสุขสมสมหวังดังใจหมายดังตกตำแหน่งมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมจะส่งผลหนุนนำโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผมจะมีข่าวดีเข้ามานะคนอายุน้อยกว่าส่งผลหนุนนำโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกคึกเหิม ในอำนาจบารมีวาสนาช่วงชะตาของท่านถือดาบตั้งขึ้น กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันแปลว่าเป็นคนกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปะทะกล้าที่จะไฟกับใครบางคนนะครับผมเป็นคนที่ไม่เคยกลัวใครทั้งสิ้นนะครับถึงแม้จะมีเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาก็เข้ามา ครับผมได้ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่การประดิษฐ์ประดอยการลี้เริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับท่านจะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับผมท่านอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินนะครับผมต้องรีบแก้ไขปรับปรุงพัฒนาอย่างทันทีทันใด นะครับผมทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้ประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์นะครับหัวใจพองโตหานคู่เกิดความแช่มชื่นต้นไม้อิงหลังเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของท่านยังมีเกณฑ์ที่จะต้องต่อสู้กับใครบางคนยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจนได้ท่านได้เป็นที่หนึ่ง นะผมเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกตกต่ำรู้สึกย่ำแย่แต่ไม่นานนักหรอก ท่านจะได้เตรียมตัวเฮลั่นร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ชะตาชีวิตรับทรัพย์ นะครับโอกาสทองโอกาสข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาราชสีห์มานอนซบตักเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายถ้าท่านเป็นหญิงนะครับผมจะมีราชสีห์มานอนซบตักก็คือท่านชายเข้ามาหนุนนำโชคชะตาหรือเป็นเพศเดียวกันแน่แต่ความรู้สึกเหมือนท่านชาย ผมถ้าท่านเป็นชายท่านจะเป็นผู้มีอำนาจบารมีวาสนาส่งผลหนุนนำให้กับหญิงผู้นั้นทำให้เขารู้สึกฮึกเหิมมีอำนาจบารมีวาสนาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้เป็นที่หนึ่งเป็นเรื่องปกติของดวงชะตาของท่านอยู่แล้ว นะผมดวงใหญ่กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงการที่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าให้ท่านหลบหลีกและเดินอ้อมเอาอย่าปะทะ ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาท่านจะประสบความสำเร็จเอง นะผมแต่ด้วยจิตใจที่อ่อนโยนท่านจะได้พบกับใครบางคนในทางทิศตะวันตก ที่ส่งผลหนุนนำโชคชะตานำพาซึ่งโชคลาภ นะครับโอกาสทองเข้ามาสู่ตัวท่าน ครับผมทิศนี้บ่งบอกได้เลยว่าท่านจะได้ตกตำแหน่งนั่งบนบัลลังก์ ไม่ว่านั่งบนบัลลังก์นั่งรับทรัพย์รวยโชคตกสุขสมสมหวังดังใจหมายเรียกว่าเหลือกินเหลือใช้ ประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเลิศรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดอย่าไปกลัวกับปัญหาต่างๆที่รอที่จะปะทะกับท่าน เพราะว่าท่านจะได้ทำอะไรได้ริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีการประดิษฐ์ประดอยเริ่มงานอาชีพใหม่ นะครับอาชีพเสริมใหม่ๆนะครับผมริเริ่มนะปลูกผักพืชผักสวนครูเปิดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะเข้ามาประเดประดังครับเดอะสตาร์บังเกิดเตรียมตัวแสงสว่างส่องแสงมาแล้วนะครับผมเทพเทวดาสวรรค์ชั้นฟ้าส่งมอบให้แก่ท่านเตรียมตัวเลยครับเตรียมตัวรวยรวยรวยรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับให้ติปหมอซันได้สนับสนุนทางช่องรับทางช่องจะได้ทำคลิปดีๆให้แก่ท่านมากๆนะครับผมท่านใดยังไม่เข้ากลุ่มนะครับผมดวงชะตากลุ่มสมาชิกเข้ากลุ่มกดปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ